สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเราอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวZ800วันนี้เรามีนัดกับน้องไว้จะไปถ่ายรูปกัน คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะ ตามติดชีวิตการถ่ายรูปดีกว่า นะ ไม่รู้เสียงเป็นไงนะตอนนี้ ก็ใช้แต่ GoPro นี่แหละวางกล้องใหญ่เราก็อยู่นะเดี๋ยวเราไปถึงจุดหมายกันเลยดีกว่า ว่าน้องเขาเป็นใครยังไงเนาะ ไป กัน ต้องลงไม่ได้เลยแป๊บนึง นี่ พอดีเลย นั่นแป๊บแป๊บแป๊บหน่อยบอกว่าแป๊บนึง โอเครอนางแบบก่อนนะ แล้วก็รอพวกมาถ่ายเพิ่มด้วยไม่รู้ว่าใช้แฟลชหรือเปล่า แล้วก็ ตอนนี้เราก็จะอยู่กับ เหมือนเดิม Full Frame D750 ตัวนี้น่าจะเล่น วายด้วยนะ มี ดูก่อนว่ามีเมฆว่าถ้ามีเมฆก็จะเล่นวายกับแฟลช ยังก็ได้เล่นอยู่แล้วดูได้ดีแล้ว ก็รอนางแบบอีกสักพักใหญ่ๆนะจ๊ะ เปิดช่วงเลยว่า อาทิตย์ละชุด เดี๋ยวจะ มีคลิปอย่างเงี้ย ถ่ายเล่นๆแล้วก็ให้ทุกคนดูกันดีกว่า นี่เป็นสิ่งที่ใช้เหมือนเดิม750กับเลนส์50แดดร้อนชิบหาย35องศา เย็ดเค น่าจะ ใช้แฟลชละ เตรียมไว้ก่อนดีกว่า แฟลชแล้วก็แฟลชโหลๆหน่อยซื้อต่อตะบวบมา <laughs> ว่าจะซื้อใหม่อยู่แล้ว รองานก่อนช่วงนี้จน เดี๋ยวเรานั่งแบบมาเดี๋ยวไปถ่ายที่ไปละ
รอแป๊บนะคะ
โอเค ไปเลย
โง่ข้างโง่เขาอะ เฮ้ยเกิน
ไปเปลี่ยนที่ เดินเรื่อยๆวันนี้เดินเรื่อยๆเขาได้ตากล้องมืออาชีพมาอีกหนึ่งครับ ทีเงี้ยท่าแม่งมาเยอะที่ถ่ายจริงอ่ะมันไม่มีท่าไว้กูเลย โอเค ขอหนึ่งท่าหนึ่งสอง เอามือมาดันไว้ตรงนั้น เกียร์หนึ่งสองสาม ดีดีเย้ยดีเลยจ๋วยเอ้ยหนึ่งสอง อีกทีหนึ่ง แลบลิ้นหน่อย
เอาความจริงดิ
เมื่อย
ไม่
เอ๊ะ
ทำไปทั่ว
กูมีฐาน
อะไร
เอาแล้วเข้าไปไหนกัน เอาตรงไหน
รับแล้วมันจริง
โน่นเลยค่ะถนนเลยใช่ไหม หนูกิ้งกว่า ไปตรงไหนไปเลย ตามไปตอนนี้ฉันจะเป็นคนติดตามแล้ว
สวัสดีค่ะนี่นะคะเราจะมาพบกับ channel โหอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้มึงอะไร ตอนนี้นางแบบเรา ตกมันแล้วครับ
ร้อนมาก
เบาๆ35 36องศา ไม่ใช่
ไม่เป็นไรดีเหรอ ร้อนเลิกเล่นเถอะเหนื่อย
เป็นเลยอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราตอนนี้เรา มาเจอตากล้อง สุดยอดของกบินทร์บุรีอีตาบวบ ไหนวะ ถ่ายอยู่ตรงนู้น เห็นไหมไม่เห็นหรอก นู่นนู่นนู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะเออนู่นน่ะ เดี๋ยวเราไปหามันไป นะครับเรามาเจอกับตะบวบอสุจิสเตอริโออีกครั้งหนึ่งฝากช่องไหมนี่ ฝากช่องไหม
เดี๋ยวชื่อช่อง
ชื่อช่องขึ้นนะคือเนี่ยตรงหัวเนี่ย แต่หน้ามืดหมุนทางหน่อยหมุนกล้องหน่อย เออตัดผมใหม่ด้วย
เดี๋ยว
ร้านใครร้านใครนะร้านใครนะร้านแต่แจ้
ไอ้จ้า
จ้าจ้า
ยาบาเบอร์
เรามีงานมาสองชีวิต
เป็นไงอาจารย์
อยากสั่งได้นะแต่แม่งใหญ่วันนี้สั่งว่าแม่งเบลเลอร์เลยลาซาด้าทำเหว อันนี้เฟกนะไว้สองหน้าแบบ
ใช่ใช่ ไม่ต้องเพียวตรงกลางก่อน ยืนกลางเนี่ย ระหว่างช่องพอ
ตอนนี้เขาอยู่กับ
เป็นไงวะ
750กับเลน85
กับเล่นไอ อะไรวะ13 55ใช่ป่ะเล่น
1855
855เหรอ 1 2 3
เดี๋ยวเขาจะทำงานอลังการงานสร้างให้เราดูกัน
งานอะไรวะ
นะทั้งไฟหมุนทั้งผ้าบินทั้งอะไรต่ออะไรให้ดู ส่งไม่ด้วยนะเดี๋ยวเขาเอาลงช่อง
เอา ระวังไฟลงหัวเดี๋ยว
ไม่ดิ
วันถ่ายเสร็จกลับบ้านไม่มีผม
เอา ตอนนี้ของแท้แล้วตัวเองถนัดข้างไหนลองบิดหน้าไปทางนู้นดิ บิดไปทั้งตัวเลยหมุนไปทั้งตัวเลย โอเค เดี๋ยวเทสแสงก่อน มองกล้องหน่อย 1 2 3เอาไว้ เอาไว้สักครู่ 1 2 3
เขาถ่ายไปเรามาสนใจดีกว่าชื่ออะไรครับ
ไปเอามาถ่ายตรงนี้ดิน้องคนนั้นอ่ะ
ขอเฟซหน่อยขอเฟซหน่อยขอเฟซหน่อยขอเฟซก่อน เอ้า
ยืนพิงไอ้ต้นนี้ไว้
เอาขอเฟซก่อน ชื่ออะไรชื่อเฟซชื่ออะไร
ชื่อเพจชื่อยีนสรัญญาค่ะ
เดี๋ยวหาเอาไม่รู้
ชื่อยีนเหรอ
มึงถ่ายตั้งนานมึงไม่ถามเหรอนี่
เนี่ย เขาว่าสมชายสมชายเพื่อนนี่ถามนี่
อ๋อสมชาย
ไอ้สมชายมันจะมาถ่ายด้วยว่างั้น
อ้าว เอาแล้วเอาแล้ว
คุณนึกว่าเป็นกระเทย
ใช่ใช่ไหม
1 2
เฮ้ยตอนเปลี่ยนชุดเริ่มเป็นไหนวะ อ๋อเพิ่งออกมา
แปลมาตรงนี้ดิ
ก็ให้มันจะมาตรงนี้แหละมาถ่ายกับร่องมันเนี่ยตรงนี้
ล่องมันเนี่ยบอกแม่งเกรดไม่ดีเลยฮะ
ไม่ได้เรื่องเลย
1 2 3
การถ่ายรูปไม่สวยนี่คำนึงถึงอะไรสิ่งแรกครับ
คน
ใช่คนสวยถ่ายรูปเพี้ยอะไรก็สวย
ใช่
แค่นั้น จบ ทฤษฎีง่ายๆของเรา
1 2 3จะถ่ายให้สวยคนมันก็ต้องสวยไง จะเอาอาร์ตแบบเล่นโทนเนี่ยไม่จำเป็นต้องสวยผิวไม่ต้องเป็นต้องขาวก็ได้
อะไรมั้งอะ
เอาเดี๋ยวก่อนต่อไปตาตัวเองก่อน สมชายไปยืนไว้
สมชาย อันนี้อะไรสมปอง
เป็นน้องของสมชาย
โอเคตั้งชื่อได้ดีมากเลย จะรู้ไหมล่ะ
ถอย
เดี๋ยวเราไปหานางแบบของเราก่อนนะดู
ยืนตรงนี้หน่อยยืนมาทาง
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาก่อนก็ได้
โอ้ยไม่อะไร ชุดนี้แม่งดีขึ้นเยอะเลย <laughs> ชุดนี้ดีกว่าชุดที่แล้วตรง เชื่อพี่เปิดไลน์หน่อยเชื่อพี่เปิดไลน์หน่อย เปิดไลน์หน่อยถ้างั้นมันไม่มีอะไรเลย ถนนน่ะร้อน เราก็จะไป เปลี่ยน location เป็นสนามบินกัน จุดแรก อันนี้ แบบเดินตุ้ยนุ้ยอยู่นะ ไม่บ่ายอะไร
พร้อม พร้อม ของนายแอนไปก่อนนะ
ได้ทำหาเรื่องทำอะไรเล่นๆเลย ใช่
อ๋อนี่
<laughs> เยอะมาก มันนี่ก็ได้วางนี่แหละ
หอมชื่นใจจังเลย
สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โหสุดยอดเลยแฟดยิงสุดยอดเลย
ไม่รู้
ได้แล้วมีรถกระบะมาไหนก็ไป อ่ะถ่ายก่อนเลยไหมย้อนแสง อ่ะก่อนเลยนี่คืออะไร สู้ไม่ได้ <laughs> ไม่ย้อนแสง นั่งลงเท่ๆหน่อย เนี่ยวะ ยืดขาอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยลองดู
มันไม่ได้มันจะยืดยังไงอ๋อ
ลองดิ
อะไรแม่
ลองนั่งก่อน
นั่งยังไงนั่งลงขัดสมาธิ
คุกเข่า แบบพี่เนี่ยแบบพี่เนี่ย ได้อยู่ หนึ่งสอง เขียนรถ ก็ร้อนสิ ยิ้มหน่อยหนึ่งสอง โอเคผลสรุปแล้วไม่น่าเอามาเลยแฟด <laughs> วางแล้ว นั่งลงไปเลย จุดจ้ำไปเลยโอเค นี่แหละสวยงามตามท้องเรื่องเรื่องอะไรไม่รู้
จิ้มที่ริมขบ
ดีนะไม่เคยพบรักที่ปอยเป็ด โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ สวยงามค่ะสองสาม รองเท้าสวยค่ะหน้าไม่สวยค่ะรองเท้าสวย ปล่อยผมสองข้างมากองข้างหน้าค่ะ เดือมาผ้าไหมละกู อีกค่ะหนึ่งสองสามเอาแขนขึ้นมาค่ะ นั่นแหละสวยงามครึ่งตัวนะอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งเจ็บค่ะคันด้วย โอเคก้มลงนิดนึงค่ะ แง้มกล้องโอเค สวยงาม ตรงนี้จะถ่ายสวยแล้วกูไปแต่งกับชิบหายเลย หนึ่งสองสาม
ไดโนเสาร์หรือว่าไหน
ฮะ
เอาลงหรืออะไร
เอาลงโกยไปนะแม่ปึ๊บหนึ่ง พอคือเงยขึ้น ให้มันจะติดนงติดหน้าไปเรื่อยๆอ่ะ ให้รู้ว่ามันร้อน
ร้อน
เป็นพี่นะพี่จะทำอย่างนี้ฟึบลงมาแล้วก็สะบัดขึ้น
ปึ๊บลงมา
แล้วเปิดขึ้นเงยค่อยๆขึ้น
โอ้
อีเวิง <laughs> โอ้มันแกล้งนางแบบไปเล่นเฉยๆ
โอ้ ยร้อนอ่ะ
โอเค นี่แหละชีวิต หนึ่งสอง
ต้องตายเลย
เสยผมทีค่ะ โอเคพอหนึ่งสอง กล้องนู้นเลยค่ะเขียวปีอะไรยี่บ่ายติดเขียวเลยค่ะดิ เหมือนเอามันลำบากค่ะตอนเนี้ย
อ๋อเหรอแม่
โส คุยกับกล้องหน่อย โอเคเข้าใจนะทุกคนเข้าใจนะ เดี๋ยวตัดลงเนี่ย ขอเฟซไว้หน่อย
เจนเจษฎาพรค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงไหน
JANE JETSADA
ไหนขึ้นไว้ตรงไหนเอาขึ้นไว้ตรงไหน ขึ้นไว้ตรงหน้ามันเลยนะโอเค โอ้โห
IG เจนิคอนนะคะ
เจนิคอนไป
ไลน์ JANE27M ค่ะ
<laughs> ให้กูเล่นต่อไหมล่ะ <laughs> แล้วไลน์เข้าไปนะแล้วถามว่าคำเดียว
แล้วใบประกาศจับมึงอะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปตอนท้ายๆ ส่วนข้างหลังคนนึงเดี๋ยวขึ้นเฟซให้เอาอะไรมันอ่ะ
เหนื่อย
กูว่านางแบบกูตกมันแล้ว
อุ้ยซิปรูดอ่ะไม่บอก
ตอนไหนวะ
ทำไม
ไม่บอกแต่แรกอ่ะ
ซิปรูดซิปรูด
ไม่บอกแต่แรกเลยดิโอ้โห
ตามด่าร้านกางเกงเขาดิมึง
ไปด้านไหน <laughs> ไปฟ้อง
ไม่ มันเป็นซิปมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยหนูเวลาหนูใส่อะหนูจะใส่อย่างนี้เลยแล้วหนูไม่พับลงถ้าพับลงมันจะไม่รูด
อ๋อ
ไอ้นี่ จากกูวันนี้แหละ เพื่อนหนูบอกว่ามึงต้องพับลงมันถึงจะไม่เป็นอะไรหนูพับมันก็ไม่รูดจริงๆก็เลยแบบกลับไปคอมเมนต์ด่ากางเกงแล้วพี่หนูซื้อมาแล้วมันรูดตลอด
สรุปเราโง่ไหมกางเกงไม่ผิดเราโง่ เอาแค่นี้เรารู้แค่นี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปตอนจบกันเดี๋ยวไป